วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 เวลา 16 นาฬิกา ผอ.สพป.นราธิวาส เขต 2 มอบหมายให้ นายสุพจน์ มณีรัตนโชติ รอง ผอ.สพป.นราธิวาส เขต 2 นำคณะผู้บริหารสถานศึกษา และคณะเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพ นายสมพร ยากบิน ผอ.โรงเรียนบ้านกาเด็ง สพป.นราธิวาส เขต 1 ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 บริเวณถนนระแงะมันคา ตำบลลำภู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส โดยเจ้าภาพตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ ณ ฌาปนสถานวัดสังฆสิทธาราม ตำบลตันหยงมัส อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งก่อนเดินทางกลับ รอง ผอ.สพป.นราธิวาส เขต 2 และคณะ ยังได้มอบเงินทำบุญให้กับครอบครัวของนายสมพร ยากบิน ซึ่งเป็นเงินที่เจ้าหน้าที่ในสำนักงานร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนม์ สำหรับพิธีฌาปนกิจศพนั้น เจ้าภาพกำหนดให้มีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 5 กุมภาพันธ์ 2558 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที งานประชาสัมพันธ์ สพป.นราธิวาส เขต 2 จึงแจ้งให้เพื่อนพี่น้องครูได้ทราบโดยทั่วกัน